ทุกคนคะวันนี้เรามาอัปเดตมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันค่ะ ล่าสุดคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีมติเห็นชอบหลักเกณฑ์และวิธีการจ่ายเงินเยียวยาสำหรับประชาชนที่ถูกน้ำท่วมขังนานในช่วงฤดูฝนปี 68 ค่ะ ครั้งนี้เป็นการช่วยแบบขั้นบันไดนะคะ ตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 20,000 บาทต่อครัวเรือน ครอบคลุม 22 จังหวัด รวมกว่า 171,302 ครัวเรือนค่ะ ตอนนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.กำลังประสานกับทั้ง 22 จังหวัด ให้ตรวจสอบข้อมูลผู้ประสบภัยอย่างรอบคอบ เพื่อให้ทุกครอบครัวได้รับสิทธิ์อย่างถูกต้องและทั่วถึงค่ะ ในส่วนของภาคกลางนะคะ โดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปภ.ก็ได้เร่งระบายน้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สถานการณ์กลับสู่ปกติโดยเร็วที่สุด ขณะที่ภาคใต้ก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มในพื้นที่สุราษฎร์ธานีและพัทลุง และอย่าลืมนะคะ ตอนนี้กรมทรัพยากรธรณีเตือนภัย 13 จังหวัดภาคใต้ ให้เฝ้าระวังดินถล่มและน้ำป่าไหลหลาก ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 21 พฤศจิกายน 68 ใครอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ